เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกับผมเผ่าเผ่าเทวันนะครับในรายการเกษตรพารวย วันนี้จะพาไปดูเรื่องนาบัวนะครับคงจะรู้จักนาบัวกันดีนะครับผืนนาตรงไหนที่รู้สึกว่าน้ำท่วมขังเยอะแล้วก็ ทำนาไม่ค่อยจะได้ผลผลิตแล้วเราก็หันมาทำเป็นนาบัวได้นะครับพื้นที่แบบที่ว่านี้นะครับก็สามารถที่จะทำเป็นนาบัวก็ได้นะครับเป็นนาผักกระเฉดก็ได้นะครับหรือจะเป็นนาผักบุ้งน้ำก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ว่าเราจะดูไม่ว่าเราจะทำเรื่องดอกบัวผักกระเฉดหรือผักบุ้งน้ำรวมถึงการเลี้ยงปลาผสมผสานไปในบ่ออย่างที่เราว่านั่นนะครับเราก็ต้องดูเรื่องการตลาดให้เหมาะสมด้วยนะครับบางทีในพื้นที่ใกล้กรุงเทพอย่างเช่นที่แปลงที่เราไปเยี่ยมเนี่ยนะครับแปลงที่เราไปเยี่ยมอยู่ที่เขตบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นของคุณแก้วเอกมอนนะครับก็อยู่บ้านเลขที่ 46/2 หมู่ 3 ตำบลบางคูรัดอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับคุณแก้วก็บอกว่าการทำนาบัวของเธอนั้น มีรายได้ เลี้ยงตัวได้อย่างสบายนะครับเพราะว่าเธอนั้นขายทั้งดอกนะครับขายทั้งไหลบัวนะครับไหลบัวก็ไปประกอบอาหารมีผู้รับซื้อนะครับส่วนดอกบัวนั้นแน่ละครับมีความต้องการมากในเขตชุมชนเมืองเพราะว่าทั้งซื้อดอกบัวไปไหว้พระกันทุกวี่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ยิ่งขายดีวันพระยิ่งขายดีหนักนะครับแล้วก็วันปกติก็มีคนจำนวนมากทีเดียวนะครับที่ซื้อดอกบัวไปประดับแจกันในที่ทำงานนั่นเองนะครับเมื่อกี้บอกแล้วนะครับว่า บัวนั้นสามารถที่จะขายได้ทั้งดอกไหลนะครับแล้วก็ใบนะครับอย่างใบบัวนี้ปัจจุบันนี้ก็ขายได้นะครับใบบัวนี้มีผู้รับซื้อส่งออกไปตลาดต่างประเทศด้วยนะครับเขา นำไปห่ออาหารหรืออย่างไรเราก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าในประเทศไทยเรานั้น ใบบัวก็ขายได้เพราะว่านำไปห่อ อาหารหลายชนิดนะครับในปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาหาร อะไรนึกชื่อไม่ออกนะครับอาหารจีนชนิดหนึ่งที่ คล้ายๆข้าวต้มมัดนั่นนะครับแต่ว่าห่อเป็นสามเหลี่ยมนั่นนะครับอันนั้น เป็นอาหารจีนนั่นนะครับอันนั้นเขาก็ใช้ใบบัวขออภัยที่ผมนึกชื่อไม่ออกตอนนี้นั่นนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็ยังขายฝักบัวที่เราบริโภคนั่นนะครับฝักบัวนั้นนะครับก็ขายได้นะครับฝักบัวนั้น เวลาเก็บขึ้นจากน้ำนั้นก็ส่วนใหญ่ก็6-7 ฝักก็20 บาทนะครับดอกบัวนั้นดอกหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณดอกละ 1-2 บาทนะครับก็แล้วแต่ช่วงฤดูกาลนะครับส่วนไหลบัวนั้นก็เป็นกิโลเท่าไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะครับส่วนใบบัวนั้นก็ตกใบละประมาณ50 สตางค์ถึง1 บาทเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำนาบัวเราสามารถที่จะขายได้หลายอย่างนะครับนอกจากนี้ในผืนน้ำนะครับเราสามารถที่จะเอาปลามาเลี้ยงได้นะครับจะเป็นปลาชนิดเดียวหรือปลาผสมผสานอะไรก็ได้อันนี้คือลักษณะของนาบัวส่วนการที่เราจะสร้างรายได้จากอะไรได้บ้างนั้นก็เป็นการวางแผนของเราเองนะครับตรงนี้ยังไม่อยากแนะนำให้เป็น สร้างเป็นรายได้หลักของครัวเรือนนะครับเพราะว่าบางทีการที่เราจะสร้างรายได้หลักเป็นครัวเรือนอย่างเช่นเราจะทำนาบัวอย่างเดียวแล้วก็เลี้ยงปลาผสมผสานนั้นเราต้องมีพื้นที่กว้างถึงเป็น10 ไร่นะครับถึงจะรู้สึกว่ารายได้ถึงจะ มากพอที่จะอยู่ได้อย่างสบายๆนะครับแต่ว่าในพื้นที่ต่างจังหวัดหลายพื้นที่นั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะทำนาบัวเพื่อให้มีรายได้อย่างที่ว่านั้นนะครับเราก็อาจจะเริ่มต้นสักประมาณไร่หรือ2ไร่ดูเฉพาะพื้นที่ที่ว่าน้ำมันท่วมขังจริงๆแล้วก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์อื่นได้นะครับก็ ทำเป็นนาบัวแล้วก็เลี้ยงปลา เปิดจุดไว้สักจุดหนึ่งที่ไม่ให้บัวงอกขึ้นมา คอยดึงต้นบัวออกเพื่อให้อาหารปลาเพื่อสามารถที่ปลาจะได้มากินอาหารเป็นที่โล่งและเราก็สามารถที่จะจับปลาได้ด้วยนั่นเองนะครับเรื่องราวของการทำนาบัวนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากนะครับเพราะว่าหลังจากเอาต้นพันธุ์มาดำลงในผืนนาของเรานั้นนะครับใช้เวลาแค่ประมาณไม่เกิน6 เดือนนะครับก็เริ่มที่จะได้ดอกนั่นเองนะครับดอกการเก็บดอกในแต่ละวันนั้น ก็เก็บเท่าจำนวนที่ขายได้ส่วนที่เหลือก็ให้บำรุงต่อไปแล้วเขาก็จะกลายเป็นฝักฝักนั้นเราก็พอแก่บริโภคได้เราก็ค่อยเก็บมาขายนะครับส่วนไหลบัวนั้นเมื่อต้นบัวนั้นมันมีความหนาแน่นมากเกินไปเราก็ค่อยๆดึง ออกซะบ้างส่วนที่ดึงออกเป็นไหลข้างล่างนั้นก็คือเป็นไหลบัวที่เราสามารถที่จะเอามาล้างมาตัดแต่งเป็นไหลบัวและส่งขายในท้องตลาดอันนั้นก็ขายได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนใบบัวก็ต้องดูว่าในพื้นที่ของเรานั้นมีคนรับซื้อหรือเปล่า ในเขตพื้นที่บางใหญ่บางบัวทองนนทบุรีนั้นแน่ละมันมีคนรับซื้อเพราะว่ามันอยู่ในเขตเมืองใหญ่นั่นเองนะครับมีคนรับซื้อแน่นอนแต่ว่าถ้าไปพื้นที่ต่างจังหวัดไกลๆออกไปนะครับ ภาคเหนือภาคอีสานก็ไม่แน่ใจว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดนั้นจะมีผู้รับซื้อใบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเราสนใจจะทำนาบัวเราก็วางแผนการทำงานให้ดีแล้วก็ศึกษาเรื่องการตลาดให้ถูกต้องให้เหมาะสมถ้าเราคิดว่าทำได้น่าจะมีรายได้เสริมเพิ่มเติมสักวันละ 600-700 บาทวันละ 1,000 บาทแล้วยังมี 3-4 เดือนจับปลาได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเราคิดว่าเราอยากจะทำก็ทดลองทำดูนะครับขอบคุณเจ้าของแปลงวันนี้นะครับ คุณ แก้วนะครับเอกมอนที่บางบัวทองนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปมีภาพมาให้ชม เยอะพอสมควรนะครับ มีคลิปใหม่ๆที่เรา จะนำมาบอกเล่าก็จะพยายามไม่พูดให้เยินเยอะนะครับพยายามพูดให้สั้นนะครับเมื่อกี้ลืมพูดถึงเรื่องการบำรุงดูแลนะครับการบำรุงดูแล ดอกบัวนั้นนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ใช้แนวทางชีวภาพก็คือ ใช้เรือพายไปแล้วก็ฉีดพ่นยาเชื้อ BT บิวเรียไดโคเดอร์มานั่นนะครับสามารถป้องกันโรคแมลงได้อย่างสบายไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็เชื้อที่มันหล่นลงไปในน้ำนั่นนะครับมันก็จะขยายเจริญเติบโตเพราะว่าพวกเชื้อพวกนี้ชอบอากาศชื้นชอบน้ำนั่นเองขยายได้ดีในน้ำเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องโรคแมลงที่จะเกิดขึ้นกับดอกบัวไม่มีนะครับขอให้ใช้ยาเชื้ออย่างที่แนะนำนะครับคือ BT บิวเรียไดโคเดอร์มาส่วนปุ๋ยนั้นก็จะหว่านปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยชีวภาพโดยเฉพาะปุ๋ย ชีวภาพที่เราทำเองจากเศษอาหารในครัวเรือนนั้นนะครับก็หว่านเทไปในน้ำนั่นแหละครับรับรองได้ว่าจะทำให้นาของเรามีความสมบูรณ์ดอกบัวของเรางามอย่างแน่นอนขอบคุณที่ติดตามรับฟังมารบกวนกดติดตามแล้วก็ มีคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจอีกเยอะแยะขอให้ทุกท่าน ที่รับฟังมาตลอดนี้นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญขอบคุณมากๆครับ เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่ถาม